รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
ที่จังหวัดอำนาจเจริญประชาชนแห่ใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสและลงประชามติคึกคักพ่อเมือง ผู้การกกต.จังหวัด ออกตรวจตราความเรียบร้อยตามหน่วยต่างๆของการเลือกตั้งอย่างเข้มงวด บรรยากาศการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและออกเสียงประชามติที่จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นไปอย่างคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าหลังเปิดหีบเลือกตั้ง โดยเฉพาะช่วงเช้ามีประชาชนเดินทางมาใช้สิทธิ์เพื่อแสดงพลังในการกำหนดทิศทางอนาคตของประเทศและสะท้อนเสียงความต้องการของคนไทยในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ โดยช่วงเช้าวันนี้หน่วยเลือกตั้งต่างๆในตำบลบุ้งอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญมีประชาชนหลากหลายอาชีพเดินทางมารอคิวเพื่อใช้สิทธิ์เลือกตั้งก่อนเวลาเปิดหีบอย่างล้นหลาม ภาพที่ปรากฏเป็นความสวยงามทางวัฒนธรรม เดินเท้าจากบ้านหน่วยเลือกตั้งทำให้บรรยากาศหน่วยเลือกตั้งต่างๆเต็มไปด้วยความคึกคักและมีชีวิตชีวาเป็นอย่างมากจากการสอบถามเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งพบว่าพี่น้องมีความตื่นตัวและความเข้าใจในขั้นตอนของการลงคะแนนโดยมีการศึกษาข้อมูลผู้สมัครและหัวข้อประชามติมาล่วงหน้าสำหรับหน่วยเลือกตั้งต่างๆในเขตอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและเชื่อคาดว่าการทราบผลอย่างไม่เป็นทางการไม่เกิน 4 ทุ่มของคืนวันนี้และในเช้าของวันนี้จะมีเจ้าหน้าที่ทางภาครัฐไม่ว่าจะเป็นนางมาควดีณสงขลาผอ.กกต.จังหวัดอำนาจเจริญนายเสนีส้มเขียวหวานผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญพลตำรวจตรีนิพนธ์บุญเกิดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญออกตรวจสอบความเรียบร้อยตามหน่วยเลือกตั้งต่างๆตลอดเวลาในช่วงของการลงคะแนนเสียงในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในครั้งนี้อย่างเข้มงวดอำนาจเจริญแบ่งออกเป็น2เขตเลือกตั้งได้สสจำนวน2คน